เนี่ยท่านบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงซึ่งญาณวัตถุ 44 แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังความข้อนั้นจงกระทำในใจให้สำเร็จประโยชน์เราจักกล่าวณบัดนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ญาณวัตถุ 44 เป็นอย่างไรเล่า ญาณวัตถุ 44 อย่างคือ ญาณคือความรู้ในชรามรณะ ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ รู้จักความแก่และความตายรู้จักเหตุเกิดของมัน รู้จักความดับของมันรู้จักวิธีดับ เหมือนโยมรู้จักแก้วใบนี้ โยมต้องรู้จักเหตุเกิดของมันรู้จักความดับ นะรู้จักตัวแก้วว่าแก้วเกิดขึ้นมา <coughs> ได้อย่างไร รู้จักแก้วใช่แก้วมีแล้วเหตุเกิดของมันล่ะนะแล้วความดับของมันล่ะ มีได้ไหมมีได้ แล้ววิธีป้องกันมันล่ะ นะ การป้องกันจะไม่ให้แก้วแตกทำยังไง นะ แบบของพระเจ้าก็คืออย่ามีแก้วนะ ก็คือรู้ว่าชาติคือการปรากฏของแก้วเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งชราและมรณะ มีวิธีแก้ต้องแก้แบบถาวรไม่ใช่แก้ชั่วคราวนะ เอาไปวางไว้เฉยๆในที่สุดก็แตกอยู่ดีเอากาลเวลาเข้าไปจับหมื่นปีแสนปีล้านปีในที่สุดแก้วนี้ก็ต้องพังเพราะมันเป็นของเกิด ของที่เกิดมาแล้วต้องแตกสลายต้องดับแน่นอน นี่คือรู้จักชราและมรณะความแตกสลายของมัน และเหตุของความแตกสลายเพราะว่ามันมีการเกิดขึ้นมา มันต้องพังแน่นอน พัดลมพังเพราะว่ามันมีการเกิดศาลาพังเพราะว่ามันมีการสร้างขึ้นมาแล้วยังไงมันก็ต้องพัง มีคนเกิดมาก็ต้องมีคนตาย นะ ทุกอย่างสรรพสิ่งที่มีการเกิดจะมีการดับทั้งสิ้น นี่คือต้องรู้จักตัวนี้ นี่คือญาณของพระโสดาบัน นะแล้วถามโสดาบันรู้ตัวเองไหมทำไมจะไม่รู้ก็รู้จักมันใช่ไหม รู้จักว่า ของอันนี้มันมีแตกสลายนะ แล้วมันมีการเกิดมีสมุทัยแล้วมันมีนิโรธคือความดับ นะ วิธีแก้มันก็คือ ต้องดับที่ชาติการเกิดของมัน นะ ญาณในความรู้คือชาตินะ ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติความดับไม่เหลือแห่งชาติ ข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ รู้จักชาติคือการเกิดรู้จักเหตุเกิดของชาติรู้จักความดับของชาติรู้จักวิธีดับชาติ ตัวภพคือสถานที่เกิดเป็นเหตุให้ชาติมีขึ้นมา สถานที่เกิดของแก้วใบนี้ <coughs> ก็คือตัวธาตุดิน ถ้าธาตุดินไม่มีโดยประการทั้งปวงแก้วใบนี้จะถูกทำขึ้นมาได้ไหม ก็จะไม่ได้การปรากฏของแก้วใบนี้ต้องไม่มี เพราะธาตุดินไม่มี แต่เมื่อมีธาตุดินคือมีสถานที่เกิดที่มันจะอาศัยให้ปั้นขึ้นมาเป็นตัวแก้วได้ แก้วจึงมีขึ้นมา มันต้องมีตัวธาตุก่อน นะมีตัวธาตุแล้ว ทำให้สร้างการเกิดขึ้นมาได้ ตัวธาตุนั่นแหละก็คือตัวภพนั่นเองที่จิตเข้าไปตั้งอาศัยเข้าไปรับรู้ อันนี้ตรวจได้ด้วยตนเอง นั่งดูจิตของเราเองเราก็จะเห็นจิตเนี่ยเข้าไปตั้งอาศัยใน นามธรรม ในรูปธาตุในลมหายใจบ้าง ในธาตุดินบ้าง ในเสียงในกลิ่นในรสเข้าไปรับรู้เรื่องต่างๆเข้าไปรับรู้สัญญา อดีตสังขารอนาคตนะสุขทุกข์อุเบกขาวนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะ นี่ก็เป็นความรู้ของพระโสดาบันอีกอย่างที่จะรู้ว่า วิญญาณเนี่ยเวียนอยู่ในสี่ธาตุนี้ คือรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุ เรานั่งสมาธิเราก็ดูการเกิดการดับของจิต ไปในธรรมธาตุต่างๆเหล่านี้ เราก็จะรู้จักละ จิตดับจากลมไปแล้วไปรู้อะไร มีสติกลับมาที่ลมหายใจหลุดไปธรรมธาตุอะไรอีกกลับมาหลุดไปในอะไรอีก จิตจะวนอยู่แค่นี้เท่านั้น รู้จักการทำงานของจิตแล้ว หลักการเดียวกันทั้งหมดนะผู้เจ้าจะตรัสไปตั้งแต่ ภพอุปทานตัณหาเวทนาผัสสะสลายตนะนามรูปวิญญาณแล้วก็สังขาร ทั้งหมดนี้พระองค์จึงเรียกว่าญาณวัตถุ44แล้วท่านก็บรรยายแต่ละอันอย่างละเอียดอีก อย่างเช่นท่านบอกว่าชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า นะ ความแก่ความคร่ำคร่าความมีฟันหลุดความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี่บอกภาพรวมของสัตว์ทั่วโลกธาตุเลยนะ ว่าชรามรณะของสัตว์ทั่วโลกธาตุมีอาการอย่างไรบ้าง ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ตัวตาหูจมูกลิ้นกายใจของแต่ละภพภูมิเนี่ยเป็นอย่างไร ในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น นี้เรียกว่าชรานะ ความแก่ ความสิ้นไปแห่งอายุ การเวลาที่ผ่านไปสิ้นไปสิ้นไปสิ้นไปนี่เรียกว่าความแก่นะ การจุตินะจุติแปลว่าตายการเคลื่อนก็คือตายการแตกสลาย การจุติการเคลื่อนการแตกสลายการหายไป หายไปเฉยๆก็มีนะ นี่การตายของ สัตว์แต่ละภพภูมิแต่ละแบบผู้เจ้าบอกไว้หมด การวายชีพการตายการทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย ขันธ์แตกกระจายไป ควบคุมกันไม่ได้การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วยมรณะนี้ด้วยย่อมมีอยู่ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าชรามรณะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ แก่และตายเนี่ยมันมีเพราะการมีชาติคือการเกิดนั่นเอง ตรงนี้จำไว้ดีๆเลย นะ เอาไปใช้แก้ปัญหาได้หลายเรื่องมาก ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติมรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชราและมรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบดำริชอบพูดจาชอบการงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบภาคเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจมั่นชอบ นะ ท่านตรัสต่อว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือว่าเป็นอย่างนี้ ข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือเป็นอย่างนี้ในการใดในการนั้นความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่า ญาณในธรรมหรือธรรมญาณ ธรรมญาณญาณในธรรม รู้จักตัวมันรู้จักเหตุเกิดรู้จักความดับรู้จักวิธีดับ นั่นคือรู้อริยสัจสี่ของอาการจิตอาการใดอาการหนึ่ง นะ เรียกว่าเขามีธรรมญาณแล้ว เนี่ย ญาณของพระโสดาบัน นะ รู้อย่างนี้พระโสดาบันไม่ต้องไปวิ่งมีปาฏิหาริย์กำหนดรู้จิต เห็นนรกสวรรค์นั่นไม่ใช่ความรู้พระโสดาบัน ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่เคยมีพุทธดำรัสตรัสไว้เลยว่า นั่นคือความรู้พระโสดาบัน นั่นเป็นความรู้ในทางโลกโลกิยธรรม ซึ่งคนทำปาฏิหาริย์ได้ก็ตายหมดเหมือนกัน ทุกวันนี้เราค่อนข้างเข้าใจผิดกันมาก นะ เหมือนเราไปตื่นเต้นกับคนตีกอล์ฟเก่ง หรือคนสร้างจรวดได้ซึ่งมันไม่ใช่ความรู้ที่จะแก้ปัญหาแก่เจ็บตายเลย เราไปตื่นเต้นกับคนกำหนดรู้จิตได้เหาะเหินเดินอากาศได้ทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ ซึ่งตายแล้วก็ไม่ได้พ้นไปจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย เทวดาทั้งหลายก็ทำได้พรหมก็ทำได้แต่เทวดาพรหมตายแล้วพ้นจากนรกไหมไม่พ้น พระเจ้าบอกเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย แต่โสดาบันนะซึ่งนุ่งห่มด้วยผ้าปอนๆไม่มีชายหากินด้วยกำลังของปลีแข้ง นะ แต่ก็ยังพ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือวิสัยแห่งเปรต ประเสริฐกว่า พระพุทธเจ้าเกิดมาเพื่อสอนอะไร เกิดมาเพื่อสอน หนทางแก้ความแก่เจ็บตาย ไม่ได้ให้มาสอนให้เราเก่งในเรื่องอื่นๆเลย พระเจ้าจึงบอกว่าท่านเกิดมาเพื่อสอน เรื่องอริยสัจสี่ ถ้าธรรมชาติสามอย่างไม่มีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่และความตาย ไม่มีความจำเป็นที่ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องเกิดมา มาสอนเรื่องนี้โดยตรง แต่เราก็เฉกันไป เพลินกันไปไปตื่นเต้นกับเรื่องนั้นตื่นเต้นกับเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายนะของการประพฤติปฏิบัตินั้นคืออะไร ดำรงความมุ่งหมายไว้ไม่ได้ <coughs> พุทธเจ้าจึงบอกว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติที่เศร้าหมอง ปฏิบัติแล้วเพื่อไปได้สิ่งนั้นไปได้สิ่งนี้ไปเป็นเทพพยดานิกายใดนิกายหนึ่งให้ได้อิทธิปาฏิหาริย์ให้ได้อาเทศนาปาฏิหาริย์ แก่เจ็บตายหมดพวกนี้ นะ นี่ต้องเข้าใจกันใหม่เลย พระองค์ตรัสต่อไปว่า ด้วยธรรมนี้อันอริยสาวกนั้นเห็นแล้วรู้แล้วบรรลุแล้วหยั่งลงแล้ว และเป็นธรรมอันใช้ได้ไม่จำกัดกาลอริยสาวกนั้นย่อมนำความรู้นี้ นะไปสู่นัยยะอันเป็นอดีตและอนาคตว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีตได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งชรามรณะ นะเหตุให้เกิดขึ้นความดับไม่เหลือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือ แห่งชรามรณะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็ได้รู้อย่างยิ่งแล้วเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ นะ และในอนาคตก็เช่นเดียวกัน นะ ก็รู้เหมือนกับเราที่รู้ที่เห็นในบัดนี้เหมือนกัน ความรู้ตรงนี้เรียกว่าญาณในการรู้ตาม อันวยญาณ นะมีธรรมญาณกับอันวยญาณ รู้สองอย่างนี้เอาไปเลยโสดาบันบุคคล นะ คือญาณวัตถุ44 ต้องทำความเข้าใจนะ ถ้าทำความเข้าใจได้ มันไม่ใช่เรื่องยาก เพราะอาการเหล่านี้มีในตัวเราทั้งหมด แต่เราสังเกตไม่เห็นสังเกตไม่ทันแค่นั้นเอง สุขทุกข์เคยมีไหมมีกันทุกคนแต่เคยเห็น เหตุเกิดมันไหมรู้จักความดับมันไหมรู้จักวิธีดับไหม เห็นตัวมันจะจะบ้างไหมอย่างนี้ ความอยากมีทุกคน นะแต่เห็นเหตุเกิดรู้เห็นความดับมันบ้างไหม รู้จักวิธีดับมันไหม เนี่ย ถ้าเราเห็นนัยยะอริยสัจสี่ของตัณหาของเวทนาก็ตามสายใดสายหนึ่งของอาการจิตของเรา เอาไปเลยโสดาบันบุคคล นะ แล้วก็รู้ว่าในอดีตก็เป็นอย่างนี้ในอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ท่านจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายญาณทั้งสอง คือธรรมญาณและอันวยญาณเหล่านี้ของอริยสาวกเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ผ่องใสในการใดดูก่อนภิกษุทั้งหลายในการนั้นเราเรียกอริยสาวกนั้น ว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ โสดาบันเนี่ยมีหลายชื่อมีเป็น10ชื่อนะ เรียกว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ เรียกว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะผู้มาถึงพระสัทธรรมแล้วดังนี้บ้าง ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี้ ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็น เสขะ ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาเป็นเสขะผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้ว ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำระกิเลส หรือว่าอันสุดท้ายยืนอยู่จดประตูแห่งอมตะ โสดาบันนี่ยืนจ่อประตูแห่งอมตะแล้ว นะเพราะฉะนั้นชาตินี้เอาให้ได้โสดาบัน นะ เผื่อจะได้ไขกุญแจกันต่อไปนะไปยืนจ่อข้างหน้าประตูแล้ว แล้วท่านก็อธิบายสายปฏิจจ์ต่อไป ดูก่อนภิกษุหลายก็ชาติเป็นอย่างไร การเกิดการกำเนิดการก้าวลงสู่ครรภ์นี่นะ อธิบายการเกิด แต่ละแบบแต่ละแบบของ <coughs> สัตว์ทั่วโลกธาตุเอาไว้ให้เสร็จเลย นะ การบังเกิดโดยยิ่ง นะการบังเกิดความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลาย ตัวนี้คืออะไรบ้างเช่นไอ้พวกเนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาเวทิตานิโรธพวกนี้ผู้เจ้าเรียกว่าอายตนะอีกสอง นี่เรียกพิเศษไปอีกกลุ่มหนึ่งการได้อายตนะนั้นๆ พอเราเอามาดูปุ๊บเนี่ยไปเชื่อมกับ พุทธวจนะในบทที่ว่าผู้เจ้าแยกว่าผู้ที่ได้สมาธิสองขั้นนี้เรียกว่าอีกสองอายตนะ มันจะมาแมทกับตรงนี้การที่สัตว์ได้มาซึ่งอายตนะ นะ ในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าชาติคือการเกิด เพราะฉะนั้นเวลาพวก ที่ได้สมาธิพวกนี้ตายไป พวกนี้เขาก็จะอาศัยตรงนี้เป็นวิหารธรรมของเขา เขาก็จะไปสร้างอัตภาพ นะในอารมณ์ที่เขาเกาะตรงนี้ต่อไป นะ นี่ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพ คืออะไรก็คือตัว อารมณ์ที่จิตเข้าไปตั้งอาศัยนั่นเอง ตรงนี้ถ้าพวกได้สมาธิขั้นนี้ก็คือเข้าไปเกาะในสัญญาขันธ์ สัญญาประเภทต่างๆนั่นเอง และท่านก็ตัดอย่างเดียวกันเหมือนกันเลยนะ จัดอย่างเดียวกันนะถ้ามารู้ทั่วถึงชาติ เมื่อกี้รู้ทั่วถึงชรามรณะนี้รู้ทั่วถึงชาตินะ รู้ทั่วถึงภพอุปทานตัณหาเวทนาผัสสะสลายนะนามรูปวิญญาณ สังขาร ไล่ไปทั้งสายปฏิจจ์ นี่คือเต็มสูตรนะ ท่านก็อธิบายยาวเหยียดเลยนะ อธิบายแต่ละอันเลยว่า ภพคืออะไรอุปทานคืออะไรตัณหาคืออะไร <coughs> อยากได้ความละเอียดที่ถูกต้อง ต้องอ่านตรงนี้ ไม่มีสาวกคนไหนบัญญัติได้ตรงนี้นะต้องใช้ภูมิปัญญาระดับผู้เจ้าเท่านั้น นี่ทั้งหมดนี้เรียกว่าญาณวัตถุ 44 คู่กันไปเลยนะญาณวัตถุ 77 นะ ตัวเลขมากแต่เห็นไม่ต้องเยอะ เห็นแค่สองอย่างเหตุเกิดกับความดับแค่นี้เอง <coughs> และตรงนี้เริ่มจากอะไร เริ่มจากชาติ จบที่อะไร นะ ท่านไล่มาจบที่อวิชชา เมื่อกี้เริ่มจากชรามรณะไปจบที่สังขาร ตอนนี้เริ่มจากชาติมาจบที่อวิชชา11อาการเหมือนกัน นะ และไม่ต้องเห็นอะไรมากรู้จักชาติรู้จักเหตุเกิดและความดับของมันรู้จักสองอย่างนี้ และนำความรู้สองอย่างนี้ไปใช้ในอดีตอนาคต อย่างละสอง ในปัจจุบันรู้จักสองอย่างคือเหตุเกิดความดับ ในอดีตรู้จักเหตุเกิดความดับ ชาติในอดีตการเกิดในอดีตนะก็รู้จักเหตุเกิดความดับของมันในอนาคตก็รู้จักเหตุเกิดความดับ และอย่างที่7นะ2 3 6ปัจจุบันอดีตอนาคต อย่างที่7รู้ว่าความรู้ทั้งหมดเนี่ย มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา จบแล้ว แค่นี้เอง ญาณวัตถุ77รู้ไม่ต้องเยอะเลยรู้สองอย่างแค่นั้นเกิดกับดับ นะ เอาไปใช้อดีตอนาคต เอาไปใช้กับทุกสายของปฏิจจ์ ถ้าเห็นเวทนาก็เห็นเกิดกระดับของมัน ถ้าเห็นตัณหาก็เห็นเกิดดับของตัณหา เห็นเกิดดับของอุปทาน นะเห็นเกิดดับของผัสสะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วจับตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ นะ สมมุติเราจับเวทนาสุขเกิดมาปุ๊บเห็นมันเกิดเห็นมันดับทุกข์เกิดมาปั๊บเห็นมันเกิดเห็นมันดับย่อมจับอยู่อย่างนี้อย่างเดียวทั้งชีวิตเลย นะหลุดพ้นได้ พอเห็นเกิดดับของสุขอยู่เรื่อยๆเนี่ย นะ พุทธเจ้าบอกในที่สุดจะวางราคานุสัยได้ ความพอใจ นะ ความพอใจในโลกได้ เห็นเกิดดับของความทุกข์จะวางปฏิฆานุสัยได้ นี่อนาคามีแล้วนะ จิตจะอยู่อุเบกขา พอเห็นเกิดดับของอุเบกขาจะวางอวิชชานุสัยได้ นี่คือตัวอย่างของการจับเวทนาตัวเดียว ก็สามารถเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ นะ ยาวๆย่อให้แค่นี้ นะ ศัพท์แปลกๆอันคือธรรมัตถิติญาณ ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา ธรรมัตถิติญาณแปลว่าความรู้ในปฏิจจสมุปบาท ความรู้ทั้งหมดเนี่ยก็ดับไปเหมือนกัน ไม่มีอะไรมีสาระโยนทิ้งหมด นะ แต่ไปทำความรู้จักมันเพื่อให้ปล่อยวางมันให้ได้ ปล่อยวางได้แล้วก็ ไม่เอาความรู้นั้นตามไปด้วยแล้ว ปล่อยวางความรู้ด้วยเหมือนกัน